สวัสดีค่ะ พบกับเกษตรอุดรออนทัวร์อำเภอกุดจับอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวฟาร์ม ซึ่งเป็นฟาร์มในรูปแบบของเกษตรผสมผสาน เจ้าของฟาร์มเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ไฟแรงนะคะ ของคนในพื้นที่อำเภอกุดจับเองนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงที่หมายของเราแล้วนะคะ นั่นก็คือน้องมินฟาร์มค่ะ เป็นฟาร์มที่ได้รับมาตรฐาน จี เอ พี ด้านประมงของอำเภอกุดจับเราเลยนะคะ เราจะพาไปพบกับเกษตรกรรุ่นใหม่ ที่เป็นเจ้าของฟาร์มของน้องมินฟาร์มกันค่ะ ฟาร์มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปพบกับพี่เจ้าของฟาร์มกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่บอย สวัสดีค่ะ วันนี้มาถ่ายทำรายการเกษตรอุดรออนทัวร์เดี๋ยวขออนุญาตนั่งนะคะตรงนี้ค่ะ
ครับผมเชิญครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นจะให้พี่บอยแนะนำตัวค่ะอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
เชิญเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสุวิทย์ลีกุลนะครับผมอยู่ที่บ้านน้ำพ่นนะครับแต่ย้ายมาทำการเกษตรอยู่ที่บ้านหนองบังก็เลยย้าย ถิ่นฐานมาอยู่ที่นี่นะครับ
ค่ะ ปัจจุบันนี้อายุเท่าไหร่คะตอนนี้
อายุสามสิบเก้าปีครับผม
ขอสอบถามเพิ่มเติมนะคะพี่บอยก่อนที่พี่บอยจะมาทำอาชีพฟาร์มมาตั้งฟาร์มมินน้องมินฟาร์มขึ้นมาเนี่ยค่ะ ก่อนหน้านี้ได้ทำอาชีพอะไรมาก่อนไหมคะ
ทำครับผมทำงานโรงงานนะครับอยู่ที่ นิคมอุตสาหกรรมอีสเทิร์นซีบอร์ดระยองนะครับผม
อืมค่ะแล้วมีแรงจูงใจอะไรถึงได้กลับมาทำเกษตรอยู่บ้านอยู่ที่อุดรนี่คะ
ก็ทำงานโรงงานก็ทำตั้งแต่อายุสิบแปดนะครับจน มาถึงสามสิบห้า สามสิบหกปีก็
อืม
ทำช่วยคนอื่นเขารวยมาเยอะแล้วครับก็เลยอยากจะกลับมาสร้าง ถิ่นฐานครับสร้าง ในส่วนของเกษตรกรรมที่มันเป็นอาชีพที่ยั่งยืนนะครับในบ้านเกิดของเราแล้วก็ได้อยู่กับครอบครัวดูแลพ่อแม่ไปด้วยอย่างเงี้ยครับก็เลยเปลี่ยนจากไร่มันไร่อ้อยมาทำในส่วนของเกษตรผสมนะครับ
อืม เป็นเกษตรผสมผสานนะคะ
ครับผม
แล้วตอนนี้กิจกรรมอยู่ในฟาร์มเราล่ะค่ะมีกิจกรรมอะไรบ้างคะตอนนี้
คือหลักๆผมจะ เน้นไปเรื่องของปลาหมอนะครับก็คือผมจะ เน้นในเรื่องของปลาหมอครับปลาหมอเนื้อแล้วก็ลูกปลาหมอเป็นหลักนะครับตรงนี้ก็คือเป็นอาชีพหลักนะครับ พอในเรื่องของปลาหมอมันอยู่คงที่และเป็นอาชีพหลักแล้วก็สร้างรายได้แล้วแล้วก็ขยายผลไปสู่เรื่องของไก่ วัวควายแล้วก็หมูเห็ดเป็ดไก่เรื่องของ พืชผักผลไม้ต่างๆครับก็ให้ออกมาในรูปแบบผสมผสานครับ
เป็นผสมผสานเป็นเกษตรผสมผสานเลยนะคะ
ครับ
ตอนนี้เราทำอยู่ในพื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ยี่สิบสามไร่ครับ
ยี่สิบสามไร่เป็นที่ของตัวเองหมดเลยใช่ไหมคะตอนนี้
ใช่ครับ
ตอนนี้กิจกรรมตรงไหนที่จะพาเราไปชมได้ไหมคะพี่บอย
ได้ครับยินดีครับผม
โอเคค่ะไปเลยค่ะเดี๋ยวตามไปค่ะ ด้านนี้เป็น
เดียวครับ ในส่วนของลูกปลาครับทำไว้ในบ่อดินก่อนนะครับพอได้อายุสักระยะประมาณอ่าสามสิบวันถึงสี่สิบห้าวันก็เอาขึ้นนะครับ นี่ก็เราก็จะทำให้ในอยู่ในบ่อดินก่อนนะครับ
เป็นบ่ออนุบาลลูกปลาใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับผม
ทำพันธุ์เองพร้อมเลย
ครับมีทั้งอ่าฉีดเองแล้วก็เพาะพันธุ์เองแล้วก็นำเข้ามาด้วยนะครับ ครับผม ครับเราก็ไปต่อที่ตัวปลาเนื้อครับผม
โอเคค่ะ
ตรงที่ลงบ่อเลี้ยง
มันร้อนค่ะ วันนี้เรามาถ่ายทำกันก็อากาศแบบนี้แหละค่ะพี่พลอยเจอฝนก็ถ่ายไม่ได้ค่ะ นี่ปลาเป็นบ่อปลาเนื้อ
ครับผมนี่เป็นปลาเนื้อนะครับนี่เป็นปลาหมอครับผม
อันนี้ไซส์นี้คืออายุที่อายุประมาณเท่าไหร่คะลงบ่อนี้
สี่สิบห้าวันครับผม
สิบห้าวัน ก็ยาวเลยใช่ไหมคะจนจำหน่ายเลยนะคะ
เก้าสิบวันครับผม
จนถึงเก้าสิบวัน
ครับผม
เวลาถ้ามีคนมาขอติดต่อขอซื้ออย่างเงี้ยค่ะก็ส่วนใหญ่จะจากบ่อนี้เลยใช่ไหมคะ
มีทั้งหมดสี่บ่อครับปลาหมอครับก็ทยอยขึ้นถัดกันไปเรื่อยๆครับ
ก็คือสี่บ่อที่เหลือนี่ก็จะเป็นอายุสี่สิบห้าถึงเก้าสิบวันหมดเลย
ใช่ครับ
โอเคค่ะก็คืออายุจำหน่ายเราจะอยู่ที่สี่สิบห้าถึงเก้าสิบวัน ทั้งหมดเลย
อ่า เก้าสิบวันถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวันครับก็จะเริ่ม
เริ่มจำหน่าย
ทยอยจับขาย
ค่ะถึงจำหน่ายเนาะโอเคค่ะก็คือ เก้าสิบวันถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวันถึงจะจำหน่ายนะคะ
ก่อนก็เป็นอ่าร้อยยี่สิบวันขึ้นไปแล้วแต่ว่าเรื่องของภาวะของหัวอาหารขึ้นราคาแล้วก็ ย่นระยะเวลาในการเลี้ยงขึ้นมา
อ๋อ แล้วในพื้นที่เราตอนนี้ทั้งหมดกี่บ่อคะ
มีทั้งหมดห้าบ่อครับ
ห้าบ่อรวมบ่ออนุบาลบ่อแรก
ไม่รวม
ไม่รวม
เรา น้ำก็มีครับก็มีห้า
ราคาที่พี่บอยจำหน่ายนี่มันจะอยู่ที่ เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่คะ
อ่าราคาส่งอยู่ที่เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบบาทครับแล้วแต่จำนวนการใช้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นปลีกก็หนึ่งร้อยบาทครับผม
ต่อ
กิโล
ต่อกิโล โอเค ตอนนี้หลักๆก็คือเราจะเป็นจำหน่ายพันธุ์ปลาหมอนี่แหละใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มันมีเรื่องการระบาดของโรคอะไรไหมคะที่เราจะต้องระวังเป็นพิเศษในการเลี้ยงปลาหมอ
ปลาหมอเป็นปลาที่ค่อนข้างจะ ทนนะครับแข็งแรงแล้วก็ไม่ไม่ค่อยมีโรคนะครับคือในส่วนใหญ่ที่ผมเลี้ยงคือผมจะเน้นการป้องกันก่อนเกิดโรคนะครับคือเราก็ใช้พวกจุลินทรีย์เข้าไปช่วยพวก อี เอ็ม นะครับแล้วก็ปูนขาวเวลาที่มีเรื่องของหน้าฝนแรกเริ่มนะครับตรงนี้เราก็พยายามป้องกันก่อนเกิดนะครับ
โอ้คือจริงๆตั้งแต่อนุบาลนี่ ทำเลยไหมคะ
ตอนช่วงอนุบาลนี้ก็ถ้ามันเป็นปลาที่ยังเล็กอยู่เนี่ยมันมันจะมีปัญหาเรื่องของสภาพน้ำครับใช่แล้วก็ต้องปรุงปรุงน้ำก่อนที่จะเพาะครับผม
เรา ต้องต้องต้องดูแลเรื่องสภาพน้ำนะคะช่วงช่วงอนุบาลเนาะ
ใช่ครับ ใช่
แล้วเรื่องโรคอะไรพวกนี้ก่อนที่จะมาลงอ่าบ่อ บ่อ
เราก็ต้อง
บ่อใหญ่ก็
มีการตากบ่อนะครับตากบ่อให้แห้งโรยปูนขาวฆ่าเชื้อนะครับใส่จุลินทรีย์ปรับปรุงสภาพน้ำให้ให้มันอยู่ในค่า พี เอช ที่ที่ได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของปลานะที่ประมาณเจ็ดนะครับ
ปลาหมอนี่เขามีสายพันธุ์เยอะไหมคะ
ใช่ มีชุมพรกับใบโพนะครับแต่ของผมจะเป็น สามสายเลือดนะครับใบโพชุมพรแล้วก็เวียดนามครับเน้นการเจริญเติบโตเติบโตเป็นหลักนะครับ
เขาเขามีลักษณะเด่นในเรื่องของ เอ่อความทนความ
ใช่ครับทนกินเก่งโตไวครับกำไรงามครับ
กินเก่งโตไวโอเคค่ะ
ครับผม
โอเคค่ะ ต่อไปเลยค่ะพี่บอยจะพาไปชม ตอนนี้เรา ไป ด้านปศุสัตว์เลยไหมคะหรือจะไปอีกบ่อนึงที่แต่ก็จะเป็นด้านนี้ใช่ไหมคะที่จะเป็นอีกบ่อหนึ่ง
ใช่ครับนี่ตรงนี้เป็นบ่อนึงตรงนี้ก็ตรงนี้คือผมเพิ่มในเรื่องในเรื่องของอ่าเป็นปลารวมขึ้นมาด้วยครับตรงนี้เป็นปลากินอ่ากินพืช
อ๋อ
มีปลานิลแล้วก็ปลาตะเพียนครับพยายาม
โอเค
เท่านี้ครับ
อันนี้เลยนะคะ บ่อนี้จะเป็นปลารวมค่ะตอนนี้ก็จะมีปลานิลแล้วก็ปลาตะเพียน
นิลตะเพียนแล้วก็ปลาหมอ
ปลาหมอค่ะ
ปลาดุก
ปลาดุก แล้วถ้าบ่อนี้ถ้าจะจับนี่มันก็จะเป็นเรื่องของการคะคะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ตรงนี้ขายถ้าจำหน่ายนี่
ตัวนี้
กิโลกรัม
บ่อนี้จะเป็น ขายในส่วนของกิโลละห้าสิบบาทหกสิบบาทก็คือไว้เลี้ยงเกษตรกรหรือว่า ญาติพี่น้องใกล้บ้านใกล้เรือนเคียงครับกินง่ายๆนะครับมาหาซื้อกินได้ตลอด
อ๋อค่ะ ค่ะ
ไอ้พวกบ่ออย่างนั้นคือผมจะเน้นตอนเปิดบ่อคือใช้อวนลากจำนวนมากๆตรงนี้ก็คือแหหวานทอดขึ้นขายให้ได้เลยอย่างเงี้ยครับ
อืม อันนี้ก็ขายในลักษณะเหมือนเอาไปจำหน่ายอยู่ตลาดคือพร้อมทานเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับทยอยขายให้เรื่อยๆได้
ทยอยขายเรื่อยๆได้ แต่ว่าบ่ออื่นๆก็จะเป็นเป็นบ่อพันธุ์ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ เข้าใจแล้ว
ตรงนี้ก็น้ำที่ได้จากหัวอาหารพวก โปรตีนที่มันหลงเหลือหรือว่าทำให้เราน้ำมันมันเขียวมันเสียแล้วก็ให้มะพร้าวนะครับดูดตรงนี้ก็ไม่เคยใช้ปุ๋ยนะครับ ตอนนี้ก็ผลพลอยได้นะครับก็ยึดเกาะหน้าดินด้วยแล้วก็
อ๋อ โอเค
ระหว่างเลี้ยงปลาไปได้ต้นมะพร้าว
เราเคยได้ผลผลิตของมะพร้าวไปบ้างยังคะพี่บอย
เพิ่งออกจันทร์ปีแรกครับเพิ่งสองปีเจ็ดเดือนครับ
ปีแรกนะคะโอเค แล้วพี่บอยทำฟาร์มนี้มาได้กี่ปีแล้วคะตอนนี้
ปีนี้ครบปีที่สี่
ปีที่สี่เริ่มตั้งฟาร์มตั้งแต่ ตอนนี้ก็หกห้าแล้วไปประมาณปีหกหนึ่งเนาะค่ะ
ตอนนั้นคือ
แสดงว่าต้นไม้เนี่ยหรือที่เป็นพืชสวนเนี่ยเราก็ทยอยทำทยอยลง
หลังจากที่ปลาหมอเป็นอาชีพหลักให้ผมคงที่แล้ว ผมค่อยขยายออกไปเป็นแนวลูกผสมใช้พวกมะพร้าวมั่งลิ้นจี่มั่งมะม่วงมั่งครับ
ค่ะซึ่งก็จะเห็นค่ะเกษตรเห็นอยู่ว่าตรงนี้ก็ตรงคูสระก็จะเป็นปลูกเป็นพริกเป็นไม้ผลเนาะมีน้อยหน่า ค่ะ
ก็มีต้นผักหวานก็ค่อยทยอยปลูกเนื่องจากคุณสระปีแรกแล้วมันไม่สามารถปลูกได้ครับมันปลูกแล้วมันไม่ค่อยเจริญเติบโต
ค่ะค่ะใช่ใช่ เราเราทำแบบผสมผสานนะคะ
ก็เป็นแนว เลี้ยง ไฮบริดครับที่เป็นไข่โดยตรงที่เลี้ยงครับ
โอเค ประมาณกี่ตัวคะตอนนี้ที่ไฮไฮบริดให้ไข่โดยตรง
สองร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อย
สองร้อยห้าสิบ
ประมาณนี้ ตามที่ว่า
แล้วก็มีวัวใช่ไหมคะพี่บอย
วัวสาม
วัวควาย
ควายหกครับ
วัวสามควายหกนะคะ ตอนนี้เลี้ยงมาได้กี่ปีแล้วคะ ได้ได้ได้ลูกไหมคะปีหนึ่งนะคะอ๋อเพิ่งทำ
ปีหนึ่ง
โอเคค่ะเพิ่งเพิ่งทำ
เพิ่งขยายผลต่อมา
เพิ่งขยายต่อนะคะเพิ่งขยายต่อมาทางด้านปศุสัตว์เนาะพี่บอยเนาะ
แต่ก่อนมี ในน้ำอย่างเดียวตอนนี้หลากหลายขึ้นข้างบนด้วยขึ้นบนบกด้วย
ก็ทยอยทำเราก็ถือว่าเราทยอยทำบางอย่างก็ได้ผลผลิตบางอย่างก็ต้องยังรอตามอายุ
ใช่ ใช่ครับ
อายุของ พืชไปนะคะ ตอนนี้รายได้ที่ทำรายได้ให้เราก็จะมีปลาหมอ ไก่ไข่นะคะ
ใช่
ตอนนี้รายได้เฉลี่ยของพี่บอยอยู่ที่เท่าไหร่คะ
หมื่นถึงหมื่น
หมื่นถึงหมื่นห้าต่อเดือนทีนี้ เราก็พี่บอยได้จ้างแรงงานไหมคะ
ไม่มีครับทำเอง
ไม่มีแรงงานทำเอง สองคนกับภรรยาใช่ไหมคะ ก็ได้เต็มๆนะคะต่อต่อเดือน หนึ่งหมื่นถึงหนึ่งหมื่นห้าก็คือยังต่ำ โอเคค่ะ ทีนี้อยากให้พี่บอยฝาก ข้อคิด หรือแนวคิด ในการทำเกษตร เราเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ถือว่าเป็น ยังสมาร์ท ของอำเภอกุดจับเราอยากให้ข้อคิดหรือคำแนะนำกับผู้ที่อยากสนใจกลับมาทำเกษตร
ก่อนอื่นครับแนวทางการทำเกษตรครับใครๆก็ทำได้แต่เราจะทำยังไงให้มันแปลกแหวกแนวจากคนอื่นนะครับคือถ้าเราทำได้ก่อนคิดก่อนคือมันมีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ครับไปออกในแนวแนวทางที่แปลกเพื่อนเนี่ยก็จะสามารถสินค้าพูดง่ายๆคือสินค้ามันจะไม่ล้นตลาดนะครับ ถ้าอย่างมะม่วงเนี่ยใครๆก็ปลูกได้พอเวลามันถึงฤดูกาลออกมาปุ๊บ มันก็จะไปค่อนข้างที่จะราคาตกต่ำแล้วก็ล้นตลาดนะครับ ผมก็มาเน้นในเรื่องของปลาหมอซึ่งเป็นปลาที่ คนค่อนข้างที่จะเลี้ยงน้อยนะครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องของปลานะครับถ้าเป็นปลานิลปลาดุกนะครับใครๆก็เลี้ยงได้เลี้ยงง่ายนะครับตรงนี้นะครับมันก็เป็นอีกในส่วนของแนวทางหนึ่งนะครับที่ว่าอยากให้เกษตรกรใครที่อยากจะมาทำก็ ลองเอาไปคิดดูว่าพื้นที่ของเราเหมาะสมแก่การเลี้ยงสัตว์ ปลูกพืชหรือว่าเลี้ยงวัวควายนะครับตรงนี้ก็ ลองไปคิดใน พื้นที่ของตัวเองดูแล้วก็ในแต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบลเนี่ยการกินการใช้ชีวิตแตกต่างกันครับแม้จะอยู่ในพื้นที่จังหวัดเดียวกันก็ตามแต่นะครับตรงนี้ก็ ฝากไว้ด้วยครับ
ก็ทำให้หลากหลายนะคะพี่บอยเนาะลองลองศึกษาดู
Cherry, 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 come on. Cherry, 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 sucker, cherry creamer, cherry, come on. Cherry, cherry, what's your number? Cherry, cherry, wanna get inside her. Cherry, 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 cherry.
อันนี้นะคะเห็นมีอ้นนะคะพี่บอยตัวนี้จะตัวนี้เป็นเป็นพันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นแม่พันธุ์ครับผม
แม่พันธุ์ตอนนี้มีประมาณกี่ตัวคะ ที่พี่บอยเลี้ยงตอนนี้
สิบกว่าตัวครับอยู่ที่นี่ห้าครับอยู่ในบ้านครับ
โอ้อยู่ในบ้านอีกนะคะสิบกว่าตัว จำหน่ายได้ไหมคะพี่บอย
มีจำหน่ายครับลูก
มีจำหน่ายนะคะอ๋อถ้าท่านใดสนใจก็ลองลองมาสอบถามนะคะโทรมาติดต่อสอบถามกับ พี่บอยเจ้าของฟาร์มน้องมินฟาร์มนะคะ อืม ตอนนี้อายุเท่าไหร่คะพี่บอย
ปีกว่าครับ
ปีกว่า เขาค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วก็ทน
ครับผม
อุ้ยฟัน
ผิดผิดนี้ก็ค่อนข้างจะ
ค่ะ เราก็เลยถอยเลยค่ะ
โอเค
อันอันอ่อนนี้เขามีตลาดอันวะค่ะหรือว่าเป็นเป็นความชอบเลยที่เริ่มที่เตมาเลี้ยงนี่
อืมความชอบด้วยครับก่อนอื่นครับมันเป็นเป็น สัตว์ที่ค่อนข้างราคาแพงนะครับ เลี้ยงง่ายขยายพันธุ์ยากนะครับแต่ว่าถ้าทำได้แล้วก็คือมันมัน มีกลุ่มเลี้ยงแล้วก็ คืออนาคตคือมันเป็นในเชิงอนุรักษ์นะครับไม่มันค่อนข้างที่จะสูญพันธุ์แล้วนะครับ
อ๋อค่ะ ไม่หาง่ายเนาะ
ตามธรรมชาตินี้แทบจะไม่มีให้เห็นนะครับ
ตอนนี้ที่ที่ที่ฟาร์มของพี่บอยนี่มีมีที่อายุเท่าไหร่บ้างคะของสำหรับน้องน้องอ้น
มีอายุ เก้าสิบ วันนะครับพ่อแม่พันธุ์นี่สองคู่นะปีกว่านะครับ อยู่ที่บ้านนะครับสองคู่นะครับแล้วก็อยู่ที่นี่ก็จะเป็นในเรื่องรุ่นของเก้าสิบวันนะครับ
ค่ะเป็นรุ่นเก้าสิบวันเนาะ
แล้วก็รุ่นสามสิบห้าวัน
ถ้าถ้าท่านใดสนใจนะคะเป็นมีความชอบอยากเลี้ยงอ้นอยากศึกษาน้องอ้นนะคะก็ติดต่อพี่บอยน้องมินฟาร์มได้เลยนะคะอยากให้พี่บอยฝากฟาร์มน้องมินฟาร์มค่ะว่า ถ้ามีคนสนใจอยากมาชมหรืออยากมาซื้อผลผลิตจากฟาร์มปลาหมอ ไข่ไก่ใช่ไหมคะทีนี้ในอนาคตก็อาจจะมีเป็นผลไม้ต่อไปนะคะก็ ให้พี่บอยฝากช่องทางการติดต่อได้เลยค่ะ
ครับผมในในส่วนของตรงนี้ก็ฝากติดตามรับชมที่ Facebook น้องมินฟาร์มนะครับแล้วก็ เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด แปด ห้า สอง สอง ศูนย์ สาม สอง แปดนะครับที่ บ้านดงบังนะครับตำบลกุจับอำเภอกุจับจังหวัดอุดรธานีของเราครับผม
ค่ะและในวันนี้นะคะทางสำนักงานเกษตรอำเภอกุดจับนะคะและ ทีมงานทุกท่านนะคะต้องขอขอบคุณพี่บอยนะคะเจ้าของฟาร์มน้องมินฟาร์มที่ ให้เกียรติเราได้มาเยี่ยมชมฟาร์มแล้วก็มาถ่ายทำ นำความรู้ข้อมูลดีๆไปถ่ายทอดต่อให้แก่ ประชาชนบุคคลทั่วไปได้รับชมกันค่ะขอบคุณมากค่ะ